วัสดีค่ะ พบกับสาวสกลคนสว่างนักล่าเงินเยน วันนี้เป็นวันอาทิตย์จ้ะวันอาทิตย์มาทำงานครึ่งมื้อนะจ๊ะขอเว้าภาษาบ้านเฮานะจ๊ะภาษาอีสานเพราะว่าเว้าไทยบ่ถนัด อันนี้เป็นผักสลัดที่ปลูกในญี่ปุ่น มื้อนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์จ้ะแต่ว่ามาทำงาน ครึ่งมื้อช่วงบ่าย มาทำสามคนกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง ตอนนี้คนญี่ปุ่นเอาผักไปไว้ในตู้เย็นจ้ะ คนหนึ่งก็จะเป็นคนตัด อีกคนก็จะเป็นคนใส่บล็อก นี่แหละจ้ะบรรยากาศสวนผัก อันนี้เป็นผักที่ปลูกอยู่กลางแจ้ง เพราะว่าผักที่ปลูกอยู่ในเฮาจะปลูกหน้าหนาว หน้าร้อนจะปลูกกลางแจ้งจ้ะ อันนี้เป็นผักสลัดหัวใหญ่ๆ แล้วก็จะมีผักเลตาสึหรือว่ากุริรุ ก็จะเหมือนผักกาดแก้วบ้านเราจ้ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ อันนี้สวนผักเราก็มีทั้งหญ้าทั้งผัก ปะปนกันไปเนาะจ้ะ เพราะว่าเอาหญ้าผักบ่ทัน ประมาณนี้จ้ะสวนผัก ก็จะมีหญ้าแน่ผักแน่ ที่เห็นหลายๆนี่ตัดบ่ทันจ้ะทุกคน ตัดอีกจักหน่อยก็ย้ายไปอีกสวนหนึ่งล่ะจ้ะ เพราะว่าผักเราปลูกหลายเนาะจ้ะเอาที่เอาได้ อันใดเอาบ่ได้ก็เอาทิ้ง ก็ นี่ก็จะเป็นการ หัดทำช่อง YouTube ครั้งแรกนะจ้าฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นการฝึกหัดทำครั้งแรก ก็จะถ่ายการใช้ชีวิตในญี่ปุ่น การทำงานในญี่ปุ่น ก็จะมามีประมาณนี้แหละจ้ะผักผักของ ของเราที่ปลูกในบริษัทก็จะมีหลายอย่างมากเลยจ้ะก็จะปลูกตามฤดูกาลของมันเนาะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นผักสลัดกับผักกาดแก้ว ซะส่วนมากจ้ะ เนี่ยคนตัดก็ตัดไปแบบนี้ อันนี้ก็ตัดมาได้ครึ่งสวนละจ้ะทุกคน ถ้าวันอาทิตย์ ถ้าใครอยากหยุดก็หยุดใครอยากทำงานก็ทำจ้ะนายจ้างบ่บังคับค่ะ เนี่ย ก็มีทั้งหญ้า คิดว่าที่เห็นหญ้าอยู่นั่น ได้หลายน่ะน่าจะตัดบ่ทันค่ะทุกคนคงจะได้ทิ้งค่ะ ผู้ใดอยากมาเอาไปกินก็มาเอาเด้อแบ่งปันกันจ้าบ่ขายผู้ใดที่อยู่ใกล้เนาะค่ะ คนไทยด้วยกันแบ่งปันกัน เขตที่อยู่ก็จะเป็นเขตบ้านนอก มีแต่ภูเขา มีแต่ป่า นู่นอันนั้นเป็นสวนแครอทของสวนข้างๆเนาะจ้ะ